สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามครับ วันนี้ผมจะพามาให้รู้จักกับ ต้นไม้ดอกไม้ประดับอีกชนิดนึงนะครับ ก็คือต้นผกากรองนะครับ ชื่อต่างๆตามท้องถิ่นก็อาจจะมีชื่อว่าเรียกว่าขี้กาครับก้ามกุ้ง เบญจมาศป่านะครับประมาณนี้นะครับ ชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ Lantana Camara L นะครับ ผกากรองนี่เป็นไม้ พุ่มกึ่งเลื้อยนะครับดอกก็จะเป็นกระจุกกระจุกนะครับสีสวยงามมากนะครับดอก ดอกจะมีกลิ่นฉุนนะครับ ข้อควรระวังของผกากรองนะครับก็คือขนตามลำต้นนี่จะทำให้คันได้นะครับถ้าเราไปโดนนะครับ บางคนถ้าเป็นมีอาการแพ้ พวก ต้นไม้พวก อะไรพวกนี้ก็จะทำให้ อันตรายได้นะครับลุกลามได้นะครับความแพ้ ผกากรองนี่ห้ามรับประทานเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามีพิษนะครับ ประโยชน์ในทางการเกษตรนอกจากประดับแล้วก็จะใช้ในการที่ เอาใบนะครับไปต้มนะครับ แล้วก็มาฉีดขับไล่แมลงได้นะครับ โดยการแตก ตกแต่งสวนนะครับจะใช้เป็นพืชคลุมดินนะครับ แล้วก็จะมีสีดอกสวยงามนะครับตามที่เห็นนะครับ อาจจะไปปลูกไว้มุมใดมุมหนึ่งของสวนก็ได้นะครับหรือจะปลูกเป็นแถวเป็นแนวก็ได้นะครับ เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดนะครับ ก็ สวยงามนะครับดอกนะ ดูนะครับ ชอบแสงแดด ดินร่วนนะครับดินร่วนปนทรายได้ครับอ่าพวกนี้ก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยนะครับ ก็เป็นพืชที่ทนทานทนแล้งนะครับ แต่ถ้าจะให้ออกดอกดีก็ต้องแดดจัดนะครับชอบแสงแดด ก็เรื่องโรคแมลงของ ผกากรองนี่ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่า แมลงไม่ชอบเลยนะครับ กลิ่นของใบนี่ เพราะว่าปกติแล้วเราก็เอาไป ใบเนี่ยไปต้ม แล้วก็ฉีดไล่แมลงได้นะครับ ฉะนั้นไม่ได้กลัวเลยนะครับ ข้อเสียก็อย่างที่บอกนะครับว่า ต้นมันจะคันๆนะครับแล้วก็กินไม่ได้นะครับบางทีเด็กเด็ก ไม่รู้อะไรก็มาเด็ดมาจับอะไรก็เราก็ต้องควบคุมนะครับ อีกอย่างก็กลิ่น ของดอกนี่ก็ไม่ค่อยโสภานะครับเป็นกลิ่นฉุนนะครับ ก็ฝาก เรื่องราวไม้ดอกไม้ประดับไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ